เจนัตตี้มาแล้วค่ะวันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนชาวโมเด s สอัปเดตเทรนเนี่ยแพ็คก,กระเป๋าค่ะบินไปถึงนู้นเลยค่ะบินไปถึงเกาหลีเลยวันนี้นะคะเราจะไปเกาะติดสถานการณ์ค่ะการถ่ายทํำปกอัลบัม้มแล้วก็โฟโต้บุ๊กของพีนัททิวเอฟ้าค่ะ,คะกับอัลบั้มเดียวอัลบั้มแรก n a t ทิวเดอะแพชชั่ค่ะบรรยากาศจะน่าสนุกสนานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชม,มพร้อมๆกันเลยค่ะ มาท้าลมหนาวแบบนี้นะคะพี่นัททิวก็ไม่ทําให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะเริ่มจากสำรวจโลเคชั่นด้วยตัวเองนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะแล้วก็พร้อมแล้วนะคะกับการโพสตท่าเท่ๆเก็บความประทับใจใส่ไว้ในโฟโต้บุ๊กแบบนี้ค่ะเอาละครับผมก็เราย้ายโลเคชันถ่ายแบบไปหลายที่แล้วนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้นะครับที่นี่ครับผม คลองชองเกชอนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญนะครับผมในกรุงโซโประเทศเกาหลีครับคลองนี่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีสภาพแบบนี้นะครับผมเมื่อก่อนเน่าแล้วก็ดูไม่สวยงามแบบนี้นะครับตอนนี้ได้รับการพัฒนานะครับจนสวยงามอย่างทุกวันนี้นะครับผมน้ําก็ใสแล้วก็โดยรอบเนี่ย สวยงามมากๆนะครับตรงขอบๆอบ่เกาะเป็นน้าแข็งแล้วนะฮะการถ่ายแบบวันนี้เนี่ยรับรองว่าภาพสวยงามจากทั้งโลเคชั่นที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศความหนาวที่สวยงามเช่นกันนะฮะ n o t t u the Passion in Korea เบื้องหลังยังน่าสนใจขนาดนี้นะคะเบื้องหน้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็อดใจรอกันไว้เลยค่ะเดือนเมษายนนะคะเจอกันแน่นอนค่ะกับอัลบั้ม NATU the Passion ที่มาพร้อมแพ็กเกจพิเศษค่ะ วันนี้นะคะเราได้สัมผัสบรรยากาศที่หูยหนาวได้ใจแล้วก็ภาพบรรยากาศการทํางานที่สนุกสนานไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ยังไม่หมดค่ะวันนี้นัตตี้ก็มีทิปดีมาฝากเช่นเคยในช่วงนี้ค่ะช่วงชีวทิปสบาโมเพื่อนเพื่อที่มีผิวแห้งนะคะไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยก็คงอยากจะมีผิวที่ชุ่มชื่นดูสุขภาพดีใช่ไหมคะวันนี้นัตตี้มีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะล้มตัวนอนในห้องแอร์ที่เย็นสบายนะคะควรจะใช้กระบอกฉีดน้ําฉีดได้เป็นละอองเนี่ยทั่วทั้งห้องค่ะอากาศในห้องก็จะชื้นขึ้นตื่นขึ้นมาก็สามารถบอกลาผิวแห้งได้แล้วละคะ่ะวันนี้นะคะเวลาของนัตตี้ก็หมดลงแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังมีอีกกิจกรรมนึงมาฝากเพื่อนๆนะคะกับกิจกรรมโ Mo เดส KPO ป๊อ o u ค่ะเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะลงบนซองเปล่าโมเดสรุ่นใดขนาดใดกได้แล้วเพื่อนๆส่งมาตามตู้ปอนอ,นอนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่เพื่อนนะคะจะได้ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีที่เพื่อนชื่นชอบค่ะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะทาไม่อยากพลาดก็รีบๆส่งกันเข้ามาค่ะวันนี้ก็ต้องขอคุณเพื่อนซีมากๆค่ะขอขอบคุณผานไมยโมเดสการปกป้องที่สบายกว่านะคะที่พาเราเนี่ยไปเช็คเทรนด์ค่ะวันนี้นะคะนัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในเทรนด์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโมเดสกันปก it's a bad